วิธีการตรวจเพศมันไม่ใช่แค่อวัยวะเพศ FIVB ก็คือสมาพันธ์วอลเลย์บอลโลกใช้กฎค่อนข้างจะรุนแรง พูดว่าเอ๊ะเอาผู้ชายมาแข่งหรือเปล่า มีการจับ นักกีฬาทีมชาติเวียดนาม2ท่านไปตรวจร่างกาย เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การตรวจโดปมันคือมากกว่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะเชียร์สนุกตบสนั่นค่ะก็ต้องรีบขึ้นมาทำคลิปนี้เนาะเพราะหลายคนอาจจะมีคำถามสำหรับการประกาศให้เวียดนามนะคะซึ่งก็ชนะถึง3นะ3นัดจาก4นัดแต่ปรากฏว่า ไม่เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะคะก็ตกแล้วก็ตุบลงมาประเด็นตกประเด็นตุบคงไม่ได้ประเด็นสำคัญเท่ากับการที่ FIVB ก็คือสมาพันธ์วอลเลย์บอลโลก ใช้กฎค่อนข้างจะรุนแรงนะคะในการที่จะตัดสิทธิ์การแข่งขัน4แมตช์ที่ลงไปเนี่ยปรับแพ้ หลังจากมีข่าวเนาะจริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีแต่ข่าวลือมาประมาณ1วันเมื่อวานนี้นะคะว่ามีการจับนักกีฬาทีมชาติเวียดนาม2ท่าน ไปตรวจร่างกายคำว่าตรวจร่างกายเนี่ยมีหลายแบบมากนะคะซึ่งจนถึงณเวลานี้เราก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคำว่าตรวจร่างกายเนี่ยคือตรวจอะไรถ้าจากประสบการณ์ตรงที่พี่บอยรู้แล้วก็ชัวร์แล้วก็มั่นใจก็คือเวลาแข่งขัน VNL อะค่ะนักกีฬาเนี่ยเป็นร้อยๆชีวิตถูกไหมคะเขาจะไม่ได้เรียกทุกท่านตรวจเขาจะใช้วิธีการสุ่ม นะคะอย่างล่าสุดเนี่ยถ้าพี่บอยจำไม่ผิดที่ฮ่องกง VNL สนาม2ที่ฮ่องกงเนี่ย น้องไก่ชิกกี้เป็นหนึ่งในนักกีฬาไทยที่ถูกตรวจโดปนะคะก็เวลาเขาตรวจโดปเนี่ยเขาก็จะเอาปัสสาวะของนักกีฬาเนี่ยไปตรวจว่ามีสารกระตุ้นหรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้หมายความว่าเอากระปุกฉี่ ไปให้นักกีฬาฉี่ในห้องน้ำนะคะแล้วก็มาส่งให้เจ้าหน้าที่ เอาเข้าแลบแต่มันคือการ ฉี่ให้เห็นนะคะว่า ปัสสาวะไหลออกมาจากร่างกายของนักกีฬาท่านนั้นจริงๆนะแต่มันก็ไม่ได้อุจจาระหรอกโดยมีแพทย์ ของทีมชาติแต่ละชาติเข้าไปเป็นสักขีพยานพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่ของ FIVB หรือผู้จัดการแข่งขันแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ซึ่งผู้จัดก็จะต้องเตรียมไว้นะคะก็นั่นคือมาตรฐานเนาะ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ตรวจโดปเนี่ยมีตรวจอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับนักกีฬาเวียดนามที่อินโดนีเซียเนี่ยก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่การตรวจโดปมันคือมากกว่านั้นเดี๋ยวซึ่งต้องรอดูว่ามันคืออะไรเพราะว่าแถลงการผ่าน FIVB นะคะใน Official ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ระบุอะไรมากมายนอกจากใช้แค่คำว่า ประเทศเวียดนามส่งผู้แข่งขันที่ไม่เข้ากฎเกณฑ์ลงสนามทำให้ ต้องได้รับการลงโทษ เบื้องต้นนะเบื้องต้นลงโทษก็คือ อะไรที่เคยชนะแข่งชนะปรับแพ้ นะคือพูดง่ายๆว่า แมตช์สุดท้ายซึ่ง2คนนี้นะคะ ที่ไปตรวจโดปอะ ไม่ได้ลงแข่ง ไปตรวจร่างกายไม่ได้ลงแข่งแล้วเอาชนะก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ชนะแบบโปร่งใส แต่ก่อนหน้านั้น3การแข่งขันนะคะก็ถือว่าไม่ได้ ปรับแพ้เลยเพราะว่ามีนักกีฬาของพูดง่ายๆว่านักกีฬาของเวียดนาม2ท่านลงสนามนะคะทีนี้มันก็พัวพันไปจนถึงอินโดนีเซียด้วยซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยตกรอบนะถ้าเกิดเวียดนามเข้ารอบอินโดนีเซียจะตกรอบแต่ปรากฏว่าอินโดนีเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ยค่ะก็ได้โอกาสขึ้นไปมันก็เป็นดราม่าให้เวียดนามเมาส์เนาะว่าเจ้าภาพอยากจะเข้ารอบ16ก็เลยต้องเขี่ยเวียดนามหาเรื่อง เวียดนามก็อารมณ์ความรู้สึก emotional ว่าหาเรื่องนะคะทีนี้ประเด็นวันนี้ที่พี่บอยจะเล่าเนี่ยก็คือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดแบบนี้คือบางครั้งเนี่ยค่ะอันนี้พี่บอยพูดกับแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาแพทย์ในแวดวงสปอร์ตเขาบอกแบบนี้เลยนะคะว่าปกติก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่ จะใช้สูติบัตรก็คือเอกสารแจ้งเกิด ให้คุณหมอณเวลานั้นซึ่งเป็นคนขานเพศ เจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์พยาบาลซึ่งเป็นคนดูเพศเป็นตัวกำหนดแล้วเอกสารนั้นนะจะเป็นเอกสารกำหนดเพศของนักกีฬาซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ณเวลานี้เวียดนามก็พยายามจะบอกว่า เฮ้ย ก็แพทย์ตั้งแต่เกิดมาน่ะใบสูติบัตร มันคือผู้หญิงเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็คงผ่านพ้นมาถึงระยะเวลานี้ซึ่ง วิธีการตรวจเพศมันไม่ใช่แค่อวัยวะเพศ พี่บอยกำลังจะสื่อสารให้เข้าใจว่าวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่มีปิกาจูไม่มีอัณฑะไม่มีอวัยวะเพศชายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นผู้หญิง ในขณะเดียวกันก็มีผู้หญิงหลายท่านเหมือนกันนะคะที่ตัวเองเนี่ยค่ะเพิ่งจะมารู้นะคะว่าฉันเป็นผู้ชายเพราะว่าเมื่อโตมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอายุผ่านมาสักประมาณ18ความเป็นชายมันมากขึ้น การหลั่งฮอร์โมนเพศชายในร่างกายมันมีสูงขึ้นมันก็จะเปลี่ยนเพศไปนะคะทีนี้ เวียดนามเนี่ยพยายามจะยึดว่าฉันทำตามเอกสารที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของ FIVB ก็คือฉันใช้ เอกสารแจ้งเกิดเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้วไงถ้าจะมาบอกว่าผู้เล่นของฉัน เป็นผู้ชายไม่ได้แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อมันมีประเด็นร้องเรียนนะคะพี่บอยเชื่อว่าร้องเรียนไม่ใช่เฉพาะร้องเรียนแค่แมตช์ U21 ที่อินโดนีเซียเท่านั้นก่อนหน้านี้เวียดนามไปแข่งระดับ Challenger เพื่อจะไป VNL ก็มีเคยมีเสียงมีสิ่งที่เขาพูดนะอย่างเช่นคาซัคสถานที่แข่งด้วยเนี่ยก็ mention พูดว่าเออเอาผู้ชายมาแข่งหรือเปล่านะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเวียดนามเนี่ยไม่ได้ไปไกลมากก็จะอยู่วนเวียนอยู่ในอาเซียนซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีในเอเชียบ้างแต่ในเอเชียก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมาก ปรากฏว่าพอหลังๆเนี่ยความเป็นชายมันเติมเต็มทีมเข้าไปมากขึ้น อันนี้เราวิจารณ์เขานะว่าความเป็นชายแต่จริงๆเขาอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ อาจจะเป็นผู้หญิงเก่งก็ได้ ความเป็นชายมันมีมากขึ้น มันก็ทำให้ชนะบ่อยขึ้น แล้วก็กลายเป็นประเด็นนะคะ ซึ่งมันมีทั้งทีมชาติชุดใหญ่ก็คือตู้เย็นนะและคนที่โดนณขณะนี้ที่เขา ตั้งข้อสังเกตว่าโดนเรื่องตรวจเพศก็คือตู้แช่ ตู้แช่ก็คือ นักกีฬาอายุประมาณ 20 ของเวียดนาม ก็คือพูดง่ายๆมี 2 ตัวหลัก ซึ่งเป็นตัวทำคะแนนหลักๆ แล้วก็มีลักษณะท่าทางภายนอกเนี่ย เหมือนลอมทุมเหมือนทอม แต่จริงๆแล้วเนี่ยพละกำลัง มันไม่เหมือนผู้หญิงมันไม่เหมือนทอม ซึ่ง เอาง่ายๆว่า นักกีฬาผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเวลาเขาเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเขาจะรู้ว่าตีหนักแบบหญิงสุดๆ มันคืออะไร ตีหนักแบบชายมันคืออะไร อันนี้คือการแยกแยะเนาะอันต่อมาก็คือ กล้ามเนื้อนะคะ ถ้าเป็นคุณหมอซึ่งเรียน anatomy มาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ากล้ามเนื้อผู้หญิงเป็นอย่างไร กล้ามเนื้อผู้ชายเป็นอย่างไร และบางท่านซึ่งมีความรู้มากไปอีก ระบุได้เลยว่าผู้หญิงกระโดด สูงเท่าไหร่นะกระโดดตบสูงประมาณเท่าไหร่ กระโดดบล็อกสูงประมาณเท่าไหร่ เช่นกันผู้ชายบล็อกจะสูงเท่าไหร่ และจะกระโดดตบสูงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นลักษณะของการกระโดดหลังเส้น 3 เมตร แล้วสามารถตีฝังได้เลยเนี่ยแปลว่าความสูงในการกระโดดมันเท่าไหร่ ซึ่งคนที่อยู่ในแวดวงกีฬาเขาเห็น ดังนั้นเนี่ยมันคือสถิติพื้นฐาน มันคือการวิเคราะห์และเป็นการตั้งข้อสังเกตนำพาไปสู่นะคะการตรวจ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการร้องเรียนกับ FIVB ซึ่งเป็นสมาพันธ์วอลเลย์บอลโลกก็จริง แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย FIVB เคยใช้คำว่าให้ประเทศผู้ส่งเข้าแข่งขัน รับผิดชอบหน้าที่ด้วยการส่งเอกสารนะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นกติกาที่ FIVB ออกมา แล้วก็ทำให้หลาย ๆ คน mention ว่าเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ย มีการโกง ถ้าต้นสังกัดประเทศนั้นไม่สุจริต ทุจริต หรือขี้โกงอ่ะพูดง่ายๆ เราจะเชื่อแบบนั้นเหรอ มันก็เลยนำพาไปสู่การร้องเรียนอย่างเป็น step step เนี่ยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช็อกโลกวอลเลย์บอลเหมือนกันนะคะ ที่ FIVB ออกมาแบบนี้ แล้วก็คำพูดคำจาในภาษาอังกฤษที่ลงใน Official เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะรุนแรง แต่ขณะนี้เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุทำไมถึงปรับเวียดนามนะคะ ตกทั้งที่ชนะเยอะควรจะเข้ารอบ และมาตรฐานนี้ คนไทยก็บอกว่าควรจะนำพาไปสู่ การแข่งขัน ทัวร์นาเมนต์อื่น ๆ ที่ FIVB นะคะดำเนินการไหม คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่บอยพูดกับคนที่เกี่ยวข้องในแวดวงวอลเลย์บอลในเมืองไทยเนี่ยค่ะเขาก็ยืนยันว่า FIVB เนี่ย ให้ยึดนะตามสู ติบัตรแต่ขณะนี้เมื่อทุกอย่างมันล่วงเลยมาถึงขณะนี้แล้วเนี่ยและ U21 ก็ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วสัปดาห์หน้าแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่เมืองไทยเราจะใช้กฎกติกาแบบนี้ไหมคะมันก็เลยเชื่อมโยงไปถึงแน่นอนว่าตู้เย็นซึ่งเคยเอาชนะไทยได้แบบตีคนเดียวในเซต15แต้มเซตสุดท้ายเซต5เนี่ยได้10คะแนนแล้วก็ทั้งนัดทั้งแมตช์ในการแข่งขัน5เซตเนี่ยทำคะแนนได้สูง 45-50 แต้มเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงอันนี้ก็เป็น mention ที่ หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าตู้เย็นจะกล้ามาไหมนะคะเดี๋ยวรอดูเธอมันเป็นไวรัลมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆพี่บอยมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าแล้วทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยคนที่เกี่ยวข้อง นะทำไมไม่ออกมาทำให้มันถูกต้องซะให้สังคมสิ้นสงสัยซะอันนี้พี่บอยพูดตรงๆกับท่านสมพรใช้บางอย่างเนาะก็ต้องยอมรับว่าในบรรดาสมาคมวอลเลย์บอลในอาเซียนด้วยกันว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนามนะคะมาเลเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยเนี่ยก็มีความผูกพันเหนียวแน่นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดกันตรงไปตรงมาแบบตรงๆอะเนาะว่า แวดวงวอลเลย์บอลในอาเซียนของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็น ภูมิภาคที่เล่นวอลเลย์ไม่เก่งเพราะฉะนั้นมันก็ต้องประคับประคองส่งเสริมไปด้วยกันถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยก็มันก็มีความช่วยเหลือผูกพันแนบแน่นกันแบบ หลายปีติดต่อกันเพื่อจะส่งเสริมแล้วก็ทำให้กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นที่รู้จักในอาเซียน มันก็พูดยากน้ำท่วมปากอยู่ในจุดที่หยิกเล็บเจ็บเนื้ออะไรประมาณอย่างนี้นะคะแต่สุดท้ายแล้วว่าเธอ แน่นอนว่าวันนี้มันชัดเจนแล้วนะคะว่าอะไรเป็นอะไรซึ่งพี่บอยว่าวันนี้เนี่ย พวกเรากองเชียร์สาวไทยเนาะก็ กลับมาฮึกเหิมกับคำที่ควีนบีมนะพูดนะ I am woman เนี่ยพี่บอยว่ามันก็เป็นอะไรที่ พี่บอยเชื่อว่ามันก็เป็นประเด็นแน่ๆนะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแม้ว่าขณะนี้เนี่ยทราบข่าวล่าสุดว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมีการประท้วง มีการอุทธรณ์นะใช้คำนี้ดีกว่าอุทธรณ์นะคะว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันถูกต้องตามหลักตามกฎตามเกณฑ์ของผู้จัดการแข่งขันก็คือ FIVB นะคะแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวต้องรอดูเหตุผลกฎกติกามารยาทมุมมองของการตัดสินด้วยและพี่บอยเชื่อว่าการที่ FIVB ตัดสินแบบนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใช้ emotional เนาะก็ต้องใช้เหตุผลใช้หลักพอสมควรนะคะ ย้ำนะสุดท้าย การไม่มีอวัยวะเพศชายไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้เป็น ผู้ชายนะคะ การตรวจชายหรือหญิงอยู่ที่โครโมโซมในร่างกายบางครั้งเนี่ยอวัยวะเพศชายมันอาจจะ ผิดปกติ ไม่แสดงหรือว่าไม่มีก็ได้แต่มันอาจจะอยู่ข้างในอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่ง อันเนี้ยมันต้องดูกันที่โครโมโซมเลยเหมือนกับที่โอลิมปิกเขาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอยเชื่อว่าแน่ๆเท่าที่รู้มาแบบตอนนี้ 100% แล้วนะคะว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยก็จะใช้มาตรฐานโอลิมปิกเพราะถือว่าเป็นมหกรรมระดับโลกเป็นมหกรรมแข่งขันหลายๆชาติเอางี้ดีกว่าในระดับภูมิภาคซึ่งมีความสำคัญก็จะใช้กฎแบบโอลิมปิกซึ่ง แน่นอนว่าโอลิมปิกเขาเคยตรวจเพศให้เห็นไปแล้วนะนักกีฬา นักมวยหญิงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะมีการตรวจเพศ วงการวอลเลย์บอลนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะคะถ้าสิ่งที่เวียดนามโดนคือเรื่องเพศน่าจะเป็นครั้งแรกแต่ก่อนหน้านี้ก็มีบางประเทศนะคะที่โดนเรื่องตรวจโดปนะคะตรวจโดปทีนี้คำถามต่อมาคือพี่บอยคะถ้าตรวจออกมาแล้วเขาเป็นผู้หญิงโครโมโซมเขาเป็นผู้หญิงมันก็ต้องไปดูต่อว่า สิ่งที่ เขาแสดงออกมาผ่านปัสสาวะมันมีสารกระตุ้นเพศชายไหมมันคือมียาหรือว่ามีเคมีบางอย่างที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงผิดปกติเรียกว่าโดปอะหรือเปล่าซึ่งอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือสิ่งที่ต้องรอดูนะคะณเวลาที่พี่บอยพูดอยู่เนี่ยยังไม่ได้เห็นเอกสาร step ที่2นะคะเรื่องของเหตุผลเรื่องของหลักฐานที่ FIVB สั่งลงดาบเวียดนามแต่สิ่งที่ พี่บอยเห็นชัดเจนก็คือพวกเราคนไทยมีความสุขกับสิ่งที่ FIVB ทำนะคะควรจะทำตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่า สาวไทยของเรานี่คือ I am woman แน่นอนนี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นนะคะทันทีที่มีความชัดเจนพี่บอยจะลงจะเล่าอีกอันนี้เบื้องต้นเล่าเท่านี้ก่อนเนาะก็คงจะเห็นภาพใช่ไหมคะว่า fair play มันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ ใจมันฟูขึ้นมาเลยเนาะว่า ไม่ใช่ว่าสาวไทยเราไม่เก่งนะคะแต่เราถูกเอาเปรียบค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเชียร์สนุกตบสนั่นดูไปด้วยกันตรงนี้สวัสดีค่ะ